สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยสูตรแยกนะครับผม4นอย วันที่ 20 เดือน 9 ปี 67 นะครับ วันนี้ขอแก้มือครับผมเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้เด่นมาแต่เจาะไม่มานะ เด่นมา2ฮานอย เจาะไม่เข้าเลยครับผม มาแก้มือเนาะ ฮานอยเฉพาะกิจครับผมวันนี้เด่น 3นะ3กับ5เฉพาะกิจ3กับ5นะครับก็จะมี31 38 31 38 39 51 58 59ตัวกันนะครับผม30 50 36แล้วก็57 36 57ครับผม ฟัน5นะครับ 51 58 59 51 58 59 3 1 51 58 59แล้วก็31ครับผม <coughs> ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ จบไปแล้ว ต่อไปมาดูฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้ให้4นะออกมา4 5เจาะไม่เข้าเลย พิเศษนะครับผมวันนี้เด่น พิเศษวันนี้ผมให้9นะ9กับ8 9กับ8 9 5 9 6 9 3 8 5 8 6แล้วก็8 3สำหรับตัวกันก็จะมี90 80 91ครับผม97 91 97นะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลข9ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับผม95 96 93แล้วก็83สำหรับฮานอยพิเศษนะครับก็ จบลงไปแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกติก็ นี่เลย9กับ8นะ9กับ8นะ93 95 96 93 95 96 83 85แล้วก็86ตัวกัน92 82 91 97สำหรับตัวฟัน 9นะ ฟัน9นะครับมี ตัวเน้นมี96 95ครับผม93 86เน้นทุกตัวเลย เน้นทุกหางเลยครับผม6หาง93 95 96 83 85แล้วก็86ครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับฮานอยปกตินะ9กับ8ขอให้มีมาให้เห็น ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็นฮานอย VIP ก็ 9 กับ 8 วันนี้ 3 ฮานอยนะครับ 9 กับ 8 เลยนะ 9 กับ 8 เลย ก็จะมี 95 ครับผม 96 97 95 96 97 8 5 8 6 8 7 ตัวกันนะครับก็จะมี 92 82 94 แล้วก็ 84 สำหรับตัวฟันนะครับเป็นเลข 9 ครับผม ฟัน 9 นะครับมี 95 96 97 95 96 97 85 8 85 86 ขอให้เข้าเป็นตัวเน้นครับผม 95 96 97 85 86 นะครับ สำหรับแนวทาง <coughs> หวยฮานอยครับผมก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ